ครับตอนนี้เรามาอัปเดต เมลอนสายพันธุ์ กาเลียกันครับที่สวนแก้วกานต์เมลอนฟาร์ม เช้าวันอาทิตย์ ที่ 12 ครับ กาเลีย รุ่นนี้ก็ จะตัดได้ ช่วงวันที่ 23 ถึง 25 กุมภานี้ครับเนาะ ที่เห็นสีเหลืองๆนี่ครับ กาเลียนี่ผิวสีเหลืองข้างในสี เขียวมรกตเลยครับสวยมาก ผมก็เลยมาอัปเดตให้ดูครับ นะฮะ น้ำหนักก็อยู่ประมาณสัก 2 กิโล โดยประมาณครับอาจจะมีบวกมีลบบ้างอะไรบ้างนะครับ โล8 2 โล 2 โล 2โดยประมาณครับ คือ เป็น ลูกที่กำลังดีนะครับผม ตอนนี้เราจะเริ่มทำหวานกันอยู่นะครับ เดี๋ยวมี ภาพจะเก็บมาอัปเดตให้ครับผม เนี่ยแล้วลูกนี้กำลังสวยแล้วครับเนี่ย ครับยังไงก็ ติดตามชมครับ ผลผลิตวันที่ 23 ถึง 25 นี้เก็บผลผลิตได้แล้วครับ ถ้าท่านใดสนใจ กาเลีย ของสวนแก้วกานต์เมลอนฟาร์ม เป็น ฟาร์มออร์แกนิกครับ ปลอดภัยจากสารเคมี 100% ครับนะฮะ ก็ยังไงก็ จับจองกันเข้ามาได้ครับของเราเป็นโรงแรกโรงเรือนแรกนะ จำนวนอาจจะน้อยไม่เยอะครับผมเป็นการทดสอบ คัดเลือกสายพันธุ์ด้วยนะครับ ยังไงก็ ติดต่อ จับจองสอบถามมาได้ครับตามเพจ Facebook Line ของสวนแก้วกานต์มาได้ครับขอบคุณครับ